นะ TV Champion วันนี้ขอเสนอ ด่านสุดมหัศจรรย์มาดูกันว่าพวกเขาทั้งหลายเหล่านี้จะข้ามผ่านอุปสรรคด่านชั้นแรกไปได้หรือ ไม่ ไป
นี่ขนาดเสียงแหบนะเนี่ย ขนาดเสียงแหบนะเนี่ย
เสียงพี่ไม่ดีเสียงพี่ไม่ดี พี่ล่วง
เฮ้ยผมถึงเฉย
อย่างเซียน
ผมถึงด้วยความเร็ว
แหวกซ้ายเฮ้ย
เออ
พี่ชอบชุด Slurpee มากเลยมันเท่สุดๆเห็นแล้วอยากจะดูดดื่ม
เออ เฮ้ยเขาได้จากไหนกันนะ
ก็ได้จากการเติม DLC ยังไงเล่า
โอ้โห
คุณทาเคชิครับเขาผ่านด่านแรกกันมาได้แล้วนะครับโอ้โหเป็นการแข่งขันที่สุดยอดไปเลยครับโอ้โหแต่คุณธรรมดาครับผมตอนนี้นะ
อ้าตก
<laughs> มีคนล่วงลงไปแล้วครับ1คน
พี่เตรียม พี่เตรียมมาดีจริงๆเลยบทพูด
มาแล้วครับ
โอ้ยผมล่วงอีกแล้ว
คุณซูซูเกะกำลังจะเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ผู้ท้าชิงได้เข้าไปทั้งหมด17คนแล้วครับผม22คนแล้วนะจุดๆนี้แล้วก็มีการยืนดูให้กำลังใจกันที่ด้านหน้ากันด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าพวกเขานั้นจะก้าวผ่านอุปสรรคอันโหดร้ายนี้ไปได้หรือไม่กับลูกตุ้มอันโหดร้าย
โอเคพี่ผมแพ้ละ
อ้าว ไม่นะ
ผมโดนลูกบอลลูกบอลลูกสุดท้ายปักตูน
ไม่ต้องห่วงตัวฉันอีกคนนึงความฝันที่นายจะเป็นโฮคาเงะน่ะเดี๋ยวฉันฝากฝังไว้เองคุณยามาดะครับครับผมคุณทาซึโอะ <laughs> คุยกันตัวเองคุยกันตัวเองเฮ้ยพี่มีหางอุ้ยทีมสีฟ้าหางโคตรเยอะ มันแบ่งเฉลี่ยเท่ากันแต่ไม่เป็นไรพี่เป็นกระบองเพชรใครเข้าใกล้ใครทุยใครเข้าใกล้พี่นะ รับรองเจ็บ
เจอละ สู้ๆพี่สู้ๆพี่
แกจับหางฉันไม่ได้หรอก
พี่จุ๊กอย่างเซียนอะพี่
ชา พี่อย่างเซียนพี่อู้จุดจุดจุดจุย
มันอ๋อเหรอ
เฮ้ย
อ้าวแย่แล้วพี่
ไม่
แย่แล้วพี่แย่แล้วพี่ไม่
มันเอาหางฉันไปเดี๋ยวหางฉันไปอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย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 มันล้มเซ็ต
โอ้สีฟ้าน้อยสุดอะพี่
ชิบหายละ ไม่ต้องห่วง พี่จะเอาหางไว้ได้คนนี้แหละ
เอ้ยเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
สีเหลือง
เฮ้ยพี่ตอนนี้สีแดงละ
เฮ้ยอีกนิดเดียว
เฮ้ย
อีกนิดเดียว สีเหลือง
อ้าวไม่มีละ
แกน่ะ
อันนะ
เสร็จฉัน เฮ้ยพี่อย่างเซียน
เอ้ยสวยพี่สวยสวยสวยอย่างเซียนอะพี่อย่างเซียน
พี่โคตรเซียนเลย พี่เฮ้ยสีฟ้าเราชนะว่ะสุดยอดเลย
โอ้ย
โคตรแบบที่หนึ่ง number one
15 วิพี่ 15วิเท่านั้น15 วิเท่านั้น
คุณทาคากิครับคุณคิดว่ายังไงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างครับผม ในการที่เราได้หางมา
ผมคิดว่ามันน่าจะชนะได้อย่างแน่นอน
เหลือเวลาอีกสองเฮ้ยมันเอาหางพี่ไม่
เอามันไม่ชนะดีกว่าพี่เฮ้ยแย่แล้ว พี่มันพลิกแล้วเลยฟ้าลงละ
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหพลิก2 วิสุดท้าย
เย้ด่านอะไรกัน โอ้หลานเด็กเด็กน้อยด่านนี้นะเป็นด่านที่คุณปู่นั้นเล่นมานานมาก
เป้งเลยพี่
แต่ว่านะ
เสียงเหมือนคุณยายมากกว่าพี่
เคล็ดลับเอาเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว
เสียงเหมือนคุณยาย
ผมข้ามมันได้
พี่ว่าพี่ไปได้สวยพี่ลุยตรงกลางว่ะ
เออ
ด้านซ้ายได้แน่นอน
ผมยืนกลาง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 
คุณยายไว้ใจผมไว้ใจผมคุณยายได้เลยหลานรักยายเชื่อว่าหลานจะต้องทำได้
เอ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มัวภาคพี่สับสน
ผมติดประตูผมติดประตูผมติด
พี่แบบ
ผมรอดละ
พี่
ผม
อยู่หลังน้องพี่กำลังตามไป
เออสไลด์สไลด์สไลด์อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ลงไปเลย
ทำไมรู้สึกมันยากผิดปกติ ไปแล้วคุณยายไว้ใจผมได้เลยจ้าหลานรัก
นี่ไง
เข้านี่คนที่41อู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอย่าบอกนะพี่ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะ
พี่เข้าต่างหากแล้วฉันก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาเท่านั้นแหละ ซีซอนะ
ว่าแต่เขาเข้า Discord มาอย่างนะ
ซีซอไม่ใช่สีซอนะครับ ไปแล้วเฮ้ยมีคนโป เฮ้ยโปสองคน
อย่าบอกนะ
มันบิน มันเป็นซูเปอร์แมนเลยอะอะไรกันครับเนี่ย
มันบินไปไหนแล้วอ่ะ
มันลอยไปเลยกล้องจับได้ครับกล้องจับได้ GM แบนด้วยอย่างวะนี่
ยังผมยังไม่เห็นใครบินเลยนะพี่โอเช็ค
มันบินไปสองคนแบบ โอ้โห
อ๋อผมเห็นมันแล้ว
เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม พี่ล่วงว่ะพี่
แข็งแกร่งเป็นลูฟี่ร่างใหม่เดี๋ยวผมต้องไปรับ
ไปได้อยู่ไปได้อยู่เดี๋ยวพี่ไปได้อยู่เดี๋ยวพี่ไปได้ว่ะ
สวยมากพี่
เดี๋ยวพี่ได้อยู่เดี๋ยวพี่ได้ ไปแล้วค
พี่ท่าเหมือนโบบะแปมว่ะพี่
ุณยาย คุณยาย คุณยายเชื่อมั่นในตัวผมได้เลยจะล้านนักโอ้ยเส้นเสียงพี่ <laughs> เปลี่ยนเส้นเสียงไปเปลี่ยนเส้นเสียงมา
<laughs>
เอาแบบไรเดอร์คาบุโตะไหม
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
คุณย่าเคยพูดเอาไว้เอาไงจ้าหลานอ้าวไม่ได้ผมไม่ได้หมายถึงคุณย่าคนนี้
มาอีกแล้วพี่ เรามันฮาอย่าง
<laughs> ตอนนี้ยังซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่เลยไปไม่ได้
โอ้โห
สีม่วงลงมาสีม่วงลงมา
รู้สึกว่าคนไปม่วงเนี่ยลงไปหมดเลย
คุณดาเกชิครับรู้สึกว่าสมรภูมิในการเล่น Fall Guys ครั้งนี้ของพวกเขานั้นจะหนักหนาสาหัสกว่าที่เคยทำไมล่ะครับคุณทากากิ คือว่านะครับมีคนโปรนั้นไปยืนขัดขวางแท่นสีม่วงอยู่นะครับทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะไปได้ ว้าเฮ้ยแบบนี้มันผิดกติกากันนี่นา GM แบนด้วยให้เลขแล้ว ให้เลขแล้ว27 2373 Fall Guys ไอ้บ้าเอ้ยแล้วจะไปยังไงวะเนี่ยโปรมันไปยืนอย่างนั้นน่ะเอามันไปด่านสุด
ไอ้นี่ไอ้ตัวบินได้พี่ไอ้เนี่ยตัวบินได้
มันไปด่านสุดท้ายได้ไงอ่ะ
ไม่เพราะว่ามันไม่มีคนเข้าไงพี่แล้วไอ้นี่มันเข้าคนเดียวไง
คุณผู้ชมครับดูไว้นะครับนี่คือบุคคลที่โกงเรานะฮะมีคนดูกับ
พี่
live stream เป็นหลักฐานดังนภาอากาศอันบางเบา คุณยายบอกว่าคุณยายไม่ปลื้มใช่ไหมคุณยายใช่แล้วหลานมันมาโกงคุณหลานได้ยังไงเนี่ย
มาผิดช่อง
เสียงยายรู้สึกเส้นเสียงไม่เหมือนเดิมแล้ว